นี่เรามาอยู่ในเกมชีวิตนั่นเองนะคะ เราไม่ได้มาอยู่ในเกม Roblox นะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมชีวิตกัน โอเค เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาไปเล่นกันเลยดีกว่า กด play ไปเลยครับผม ไปเลย เป็นการคลอดลูก โอ้โห ต้องคลอดให้ได้ใกล้ออกมาแล้วแม่โอ้โห แค่เด็กคนเดียวเองนะ ต่อไปร้องเพลงลาลาอีอาอูอีอาอืออาอืออีอาอูเอ้ยปลาร้าไม่เบื่อหรือไง ประเทศไทยกินปลาร้าไม่เบื่อหรือไง เป็นประชารัฐทำไมปลาร้ามันเค็มเย้ ต่อไป โอ้โห การเรียน อันนี้17สิครับ square root เอ้ยไม่รู้อ่ะ อันนี้3แล้วก็20ใช่ไหม A บวก เรียบร้อย ต่อไป โอ้เป็นการกดสิว กดสิว โอ้โห แม่ครับช่วยด้วยครับ สิว สิวจะขึ้นหน้าผมหมดเลย ต้องกดนะคะ อันนี้ต้องกดสิว สิว สิวขึ้นมา สิว สิว โอ้โห โอ้โห สิว โอ้โห เต็มหน้าไปหมดแล้วครับ นี่ ต่อไป อะไรอ่ะ เลือกคนที่ชอบ ชอบแล้วกัน ไม่เอา ป้าเหรอ ไม่ชอบอ่ะ คนนี้สวยมาก อะไรเนี่ย ปลาหมึกเหรอ ไม่ได้ อะไรอ่ะ เอาใหม่ อันนี้ก็ได้ ไม่เอา คุณยายก็ได้ครับ เอาไม่ได้เหรอ งั้นก็ต้องเลือกปลาหมึกใช่ไหมอ่ะ คุณยายไม่ได้นะครับ โอเค อ่ะ รักปลาหมึก อ่ะ รัก อ่ะ ได้คู่แล้ว <laughs> ต่อไปอะไรเนี่ย โอ้โห โยนบอลนะคะ เอ้ย ต้องโยนบอลให้เข้า อึ๊บ อึ๊บจึ๊บ เอ้ย ไม่เข้า ว้าย ไม่ผ่าน แน่เลย เอ้ย อีกรอบนึง อึ๊บ ผ่านไม่ได้สิ อึ๊บ อีกรอบนึง เร็ว เย้ ต่อไป อะไรอ่ะ จะต้องกินอะไร หรือยังไง อ่านไม่ทันอ่ะ coffee โอ้โห ห่วยแตกมาก อันนี้น่าจะเป็นครีมนะทุกคน อ่ะ ใส่เข้าไป ไม่ใช่หรอกเหรอ อันนี้ใช่ไหม เย้ ต่อไปอะไรอ่ะ อุ้ย ต้องใส่เสื้อผ้า เราก็ต้องใส่เป็นนี่เลย ชุดนักป่า <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมเอ้ย เอาออกไม่ได้ด้วย เนี่ย ใส่ชุดสูทไงล่ะ ใส่รองเท้าด้วย เย้ ต่อไป คลอดลูกแล้วนะครับ โอ้โห ลูกคุณมีกี่คนครับเนี่ย โอ้โห ลูกเยอะ ลูกดกมาก ลูกกี่คนกันเนี่ย โอ้โห ต่อไปเลือกของที่อยากได้ เอารถนะครับ ผมชอบรถ ไม่เอาครับ อันนี้ไม่เอา เอ้ย ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ย เอาดัมเบล กางเกงในผมต้องการมาก อันนี้ต้องการ เอ้ย ไม่เอาสิ เอานี่ เตรียมตัวไปฮอลลีวูดเหรอ เหมือนเราต้องซื้อแค่3อย่างเท่านั้นนะคะ เอารถไปนะครับ ลูกอมไม่เอานะ new car new car แล้วก็ milk ไม่เอา เอาดัมเบล แล้วก็กางเกงในไม่เอานะครับ เอานี่ ticket เย้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ เกือบไปแล้ว เย้ ต่อไปโอ้โหลูกโอ้โหลูกลูกใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปใกล้ไฟโอ้โหเด็กคนนี้โอ้โหลูกเยอะแล้วนะคะเนี่ยเฮ้อเฮ้อเฮ้อเด็กเด็กอย่า อยากเล่นปลั๊กไฟจังโอ้โหโอ้โหใจเย็นลูกโอ้โหโอ้โหเรียบร้อย ต่อไปโอ้โหฉันต้อง คนแก่เนี่ยต้องแยกยาให้ได้นะคะนี่ระวังยาตกเข้าไปนะยาตกเข้าไปเรียบร้อยว้ายเฮ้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 ยยามันดิ้นนะยายโอเคเฮ้ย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  เฮ้ยสีชมพู เกือบ สีชมพูมันดิ้นอ่ะทุกคนเฮ้ยสีฟ้าสีฟ้าอย่าดิ้น สีฟ้าอย่าดิ้น เฮ้ยใกล้หมดเวลาแล้วครับคุณยายโอเคสีเขียว เรียบร้อยได้กินแล้วเฮ้ยตายเหรอ ทำไมอ่ะ จบ อันนี้คืออะไรอ่ะ ตายแล้วเหรอ เขาน่าจะบอกว่าเวลาเนี่ยน่าจะหยุดไม่ได้เนาะมันน่าจะแบบว่าต้องตายกันทุกคนโอเค
เกมที่สอง
โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่อีกเกมหนึ่งแล้วนะคะเป็นเกมชีวิตเหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้หลังจากที่มีโควิดมาเนี่ยเราจะต้องป้องกันไงไปดูกันดีกว่า เอาละเริ่มกันเลยผมเนี่ย แม่ผมได้สอนมานะครับว่าอย่าไปใกล้ใครไม่งั้นเราจะติดเชื้อโควิดนะครับโอเคเราจะต้องหลีกเลี่ยงผู้คนให้ดีนะครับผม ชนชนชนโอ้ผู้หญิงคนนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ยแต่ฉันใกล้คุณไม่ได้นะครับโอ้โหเด็กเบบีกำลังเดินต้องแตงต้องแตง หวัดดีจ้าเอ้ยหวัดดีครับโอ้แต่ผมไม่ขอหวัดดีด้วยนะครับเอ้ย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 ใจเย็นนะครับใจเย็นผมไม่อยากไปยุ่งกับคุณนะครับตอนนี้โควิดเยอะมากเลยนะครับ เอาเลยเย้ เข้าบ้านเลย อึบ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 เร็ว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  อึบอึบจุ๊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 บ กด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 น้ำไม่ได้เหรอ อึบอึบล้างล้าง โอ้โห ตั้งนานกว่าจะได้เย้ ไป อะไรอะเหงื่อตกโอ้โหเราต้องห้ามให้เขามีเหงื่อนะคะรู้สึกว่าเขาจะไม่สบายหนูใจเย็นๆนะหนูโอ้โหจะไม่ไหวแล้วครับลุงโอ้โห เหงื่อโอเคเรียบร้อยหายแล้วแค่เหงื่อตกแค่บีบเหงื่อก็หายแล้วครับ Good job เธอผ่านการเป็นหมอแล้ว
ปัง